สวัสดีครับพบกับช่อง K Thai อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทอดกฐินนะครับที่วัดบางไทรด้านหลังผมเองนี่ครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับ วัดบางไทรอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรา นี่ก็เข้ามาถึงบริเวณวัดแล้วคนก็เยอะแล้วนะครับ ปีนี้คนเยอะเหมือนเดิมครับ ลานจอดรถเต็มเลยตอนนี้นะ นี่คือหลวงพ่อโสธรนะครับองค์ใหญ่ที่ทางวัดกำลังก่อสร้างอยู่ตอนนี้นะครับร่วมทำบุญสมทบทุนกันได้เลยนะครับ ได้เวลาแห่กฐินแล้วนะครับตอนนี้กฐินของแต่ละสายแต่ละกองก็ เอามาแห่นะครับแห่รอบโบสถ์นะครับ พระอุโบสถสามรอบ ก็สนุกสนานกันทีเดียวนะครับ คนเยอะครับคนเยอะปีนี้ ก็เหมือนทุกปีอะครับนะฮะวัดบางไทรนะครับ พุทธศาสนิกชนมาร่วมทำบุญ เดี๋ยวจะปล่อยให้ดูบรรยากาศความสนุกสนานนะครับของพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมถวายกฐินในปีนี้นะครับ ว่ามีความสนุกสนานนะอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันแค่ไหนนะครับดูกันยาวๆไปเลยครับ ไม่ได้นับร้านนะ เดี๋ยวพาชมโรงทานกันครับว่าปีนี้มีอะไรบ้าง ครับเอา เอาสักสี่ไม้ก็พอ หิวแล้วครับ แวะเอาหมูปิ้งดีกว่า ขอบคุณครับ ได้มาแล้วครับหมูปิ้งสี่ไม้
บริษัทนวพลนะครับ
อยากหวานอยากมันนะครับแล้วก็เย็นด้วยแวะมาร้านนี้เลยครับ
สามร้อยแปดสิบบาท
ไอติมสักหนึ่งถ้วยล้างคอ
ก็ ก็มีรวยถูกรับนะครับ
น้ำสักขวด หลังจากเดินชมโรงทานและก็รับประทานอาหารแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปทอดกฐินกันในศาลากันดีกว่านะครับ
อัมหากัง ทีคารตัง ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย มีบริษัทกรุงเทพบันเทิง หนึ่งหกแปดจำกัดขอน้อมถวาย ผ้ากฐินทาน กับผ้าบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ เอา เอาม้วนให้จะเห็นได้ นะครับ ตัวคำรอดนะครับ คุณพ่อสำเภาพิมพ์ชื่อนะครับตัวตีกำพล ต่อไปคุณก่อเกียรติคุณจำเรียงเกิดศรีสุขพร้อมครอบครัวนะครับอปเทสาธุ อ่าเดี๋ยวตามไปชื่อเจ้าของอาจจะรู้นะครับ ตัวแทนคุณพ่อคุณพยาวสนน้ำพาอาปเทนะสาธุนะครับ คุณสมนึกคุณเพ็ญจันทร์นะครับ
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานสัพพะ ผ้ากฐินทาน
น้อมถวาย ซึ่งผ้าบังสกุล พร้อมทั้งสังฆทาน ปัจจัยดอกไม้สังฆทานปัจจัยดอกไม้ธูปเทียนของข้าพระเจ้า เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข เจ้าของวัดป่านะครับ อาจจะบอกว่าป่ามาประเคนเลยนะครับ อาเจ้าของวัดป่า
ห้าร้อยยกมือขึ้นครับ พันหนึ่งครับทางนี้พันหนึ่งนะครับ เลขท้ายเก้าสี่หนึ่งครับ เก้าสี่หนึ่งนะครับสตาร์ทที่หนึ่งพันนะครับตอนนี้ มีใครมากเท่าไหร่ครับ ใครบอกสามพันได้ยินเสียงก็แล้ว สามพันใช่ไหมครับอ้าวสามพันนับหนึ่งครับ สามพันนับสองครับสามพันนับสามเสียงตบมือนะครับโอ้ นะครับตอนนี้รถมาที่จะตั้งจำว่าน่าจะเป็นชุดที่ห้านะครับนะยี่สิบสี่ล้านเช่นเคย เริ่มต้นด้วยสามหกแปดศูนย์เจ็ดห้านะครับ ลงท้ายด้วยศูนย์เจ็ดห้านะครับอ่าศูนย์เจ็ดห้าสตาร์ทที่ห้าร้อยครับยี่สิบสี่ล้าน แปดร้อย แปดร้อยนะครับ สองพันครับอันนี้มีสองพันแล้วครับใครมากกว่าสองพันนะครับ ใครมากกว่าสองพันนะครับสองพันนับหนึ่ง สองพันนับสอง สองพันนับสามก็เสียงตบมือด้วยนะครับไอ้คนเดินผ่านเดินขันผมไปไหนนะครับเนี่ยสองเจ็ดแปดศูนย์สี่เจ็ดครับนะ ลงท้ายด้วยศูนย์เจ็ดเจ็ดครับศูนย์สี่แปดนะเอาศูนย์สี่เจ็ด เริ่มต้นที่ห้าร้อยครับผม ห้าร้อยครับห้าร้อย พันหนึ่งครับหัวหน้ามาผมแรงมากเลยครับหนึ่งพันครับ หนึ่งพันบาทครับ พันสองครับพันสอง พันสองนะครับใครให้มากกว่าพันสองไหมครับ พันห้าครับพันห้า พันแปดครับพันแปด พันแปดแล้วนะครับพันแปดนะครับนะ ใครให้มากกว่าพันแปดไหมครับ เงียบเลยนะ พันแปดนับหนึ่งครับ สองพันกว่าโอ้โหได้ดีสองพันหัวหน้ามาผมไม่ท้อถอยครับนะสองพันครับสองพันผม สองพันนับหนึ่งครับ สองพันนับสอง สองพันสองครับโอ้โห สองพันสองครับตอนนี้ครับโอ้มาสองพันสองเอาสองพันสองนับหนึ่ง สองพันสองนับสอง สองพันสองนับสามมาเสียงตบมือนะครับนะ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ทั้งหลาย ตลอดกาลและนาน